มาดูข้อคอควาย นะครับ ข้อคอควายดูแล้วก็ไม่น่ายากใช่ไหม น่า จะทำกันได้ ใช่ไหมครับ โจทย์เขาว่ายังไงมี Zn นะครับแล้วก็ขั้นด้วยอิเล็กโทรไลต์ของโลหะนั้นก็คือ Zn กี่บวก2บวกนะครับ แล้วก็อันนี้ครูไม่ระบุความเข้มข้นแล้วนะเอาแบบสั้นๆนะครับ แล้วก็ขั้นด้วยสะพานเกลือ นะครับแล้วก็มี H บวก มีแก๊สไฮโดรเจน นะครับแต่แก๊สไฮโดรเจนนี่คือเป็นขั้วไฟฟ้าไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเอาโลหะมาเพิ่มก็คือเป็นโลหะแพลตินัม คราวนี้ ขั้วแอโนดก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชันก็เอาตรงนี้มาคิดใช่ไหมครับเหมือนเดิม นะมีอิเล็กตรอนออกไป นะออกเพิ่มก็จะเป็น Zn นะครับอิเล็กตรอนออกไป2ตัวจะเป็น Zn 2บวก ใช่ไหมครับ ส่วน อีกอันหนึ่งก็คือแคโทดก็คือปฏิกิริยา reduction ก็เอาตรงนี้มาคิด ใช่ไหมครับ ก็จะต้องมีการรับอิเล็กตรอนรีรับลด ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น H บวกบวกกับอิเล็กตรอนและกลายไปเป็นอะไรครับ แก๊สไฮโดรเจน ใช่ไหมครับ พอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ถูกต้องอย่างตรงนี้ ตรงนี้ถูกต้องหรือยัง เขียนแคโทดอย่างนี้แค่นี้ถูกต้องหรือยังครับเนี่ย ยังใช่ไหมทำไมถึงยังเพราะอะไร ไฮโดรเจนมันไม่เท่ากันใช่ไหม ตรงนี้มี2ตรงนี้มี1ตัวเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ 2H บวกแล้วก็ใส่อะไรอีก2อิเล็กตรอน ถูกต้องอันนี้ถึงจะถูก นะครับ เสร็จปุ๊บก็มาดูปฏิกิริยาของเซลล์ก็คือปฏิกิริยารีดอก ก็เอา2สมการนี้มารวมกันได้เลยไหมครับตรงนี้ รวมได้เลยเพราะว่าอิเล็กตรอนเท่ากันละก็จะเป็นอะไรครับ Zn บวกกับ 2H บวก แล้วไปเป็นอะไรครับ Zn 2บวก บวกกับแก๊สไฮโดรเจน โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นปฏิกิริยารีดอก โอเคเนาะ มาดูข้อต่อไปคือข้อ งองู ข้ององู ที่เราสงสัยนี่แหละนะครับมี Fe นะครับมี Fe 2บวก แล้วก็มีสะพานเกลือมี Cl ลบ แล้วก็มี คั่นด้วยแก๊สคลอรีน นะครับแล้วก็คั่นด้วย ขั้วไฟฟ้า ถูกไหมโจทย์ถูกไหม ถูกต้องแล้วนะครับ มาดูอันแรกกันก่อนก็คือขั้วแอโนดแอโนดคือปฏิกิริยาออกซิเดชัน ก็เอาตรงนี้มาคิดใช่ไหมครับก็จะเป็นอะไรครับ Fe นะครับไปเป็น Fe กี่บวก2บวกบวกกับ2อิเล็กตรอน ใช่ไหมครับแอโนดนี่ไม่น่ามีปัญหา แต่คิดว่าคนที่มีปัญหาก็คงอันนี้แหละใช่ไหม คือแคโทดจะเขียนยังไงแคโทด ปฏิกิริยารีดักชัน เขียนยังไง รีก็ต้องรับอิเล็กตรอนอยู่แล้วใช่ไหมครับมันต้องรับอิเล็กตรอนอยู่แล้ว รีรับลด ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ต้องเป็นอะไร ต้องเป็น Cl ลบหรือว่าเป็น Cl 2 Cl ให้2รีรับลดใช่ไหมอันนี้คือมันเป็นลบ1อันนี้คือเป็นอะไรครับเป็น0เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ Cl 2ใช่ไหมครับ รับอิเล็กตรอนแล้วก็กลายไปเป็น Cl ลบใช่ไหมครับจาก0ไปเป็นลบ1นี่ใช่ไหม รีรับลด แต่คราวนี้ถูกหรือยังตรงนี้Cl มันห้อย2เพราะฉะนั้นก็ต้องได้คลอไรด์ออน2ตัว นะครับแล้วรับอิเล็กตรอน2ตัว อันนี้ถึงจะถูก เสร็จปุ๊บก็มาถึงปฏิกิริยา รีดอก รวมกันได้เลยไหมรีดอก ได้เลยใช่ไหมเพราะว่าอิเล็กตรอนตอนนี้เท่ากันละ รวมกันได้เลยก็จะเป็น Fe บวกกับ Cl ห้อย2ไปเป็นอะไรครับ Fe 2บวกบวกกับ 2 Cl ลบ อันนี้ก็คือ เรียบร้อยแล้วปฏิกิริยารีดอก เป็นไงหนาวละ ร้อนๆหนาวๆเนาะใช่ไหม อย่ามาปิดของครูนะ โอเคนะครับข้ององูผ่านไปอ่ะมาถึงข้อจอจาน นะครับ เปลี่ยนบ้างเอาเป็นสีขาวบ้างเบื่อละสีดำ ข้อจอจาน จอจานเขาว่ายังไงมีโลหะแพลตินัม นะครับคั่นด้วยสารละลายที่เป็น SN 2บวก แล้วก็มี SN 4บวก แล้วก็ มีสะพานเกลือ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Cr 3บวก แล้วก็ Cr 2บวก นะครับ แล้วก็คั่นด้วย แพลตินัม สังเกตไหมครับไอ้ตรงนี้นะครับคือเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่มีไอออน2ตัวเพราะฉะนั้นมันจะใช้อะไรคั่น ใช้คอมมาคั่นแต่ถ้าเกิดว่าอันนึงเป็น ไอออนอีกอันนึงเป็นแก๊สจะใช้คอมมาคั่นหรือเปล่า ใช้อะไรคั่น ขีดหนึ่งเส้นใช่ไหมครับเหมือนกับข้ออะไรข้อคอควายใช่ไหมครับเนาะดูโจทย์นะครับดูข้อแตกต่างกันด้วย อ่ะคราวนี้ก็มาถึงการเขียนปฏิกิริยา นะครับ มาดูที่ขั้วแอโนด แอโนดก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชันเอาฝั่งไหนมาคิด ตรงนี้มาคิดใช่ไหมครับแพลตินัมเอามา ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ ออกซิเดชันอิเล็กตรอนก็ต้องออกไป นะครับ ออกออกเพิ่มเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับเป็น SN กี่บวก2บวกแล้วค่อยเพิ่มเป็น SN 4บวกเพราะฉะนั้นจาก2บวกไปเป็น4บวกอิเล็กตรอนต้องออกไปกี่ตัว2ตัว ใช่ไหมครับอิเล็กตรอนต้องออกไป2ตัว คราวนี้มาถึงแคโทด แคโทดก็คือปฏิกิริยา reduction นะครับ reduction รีรับลดรับอิเล็กตรอนก่อนเลย ใช่ไหมครับ แล้ว เลขออกซิเดชันจะลดลงก็คือจาก Cr 3บวกไปเป็น Cr 2บวก นะครับอันนี้ก็ เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยโรงเรียนไทย นะครับ คราวนี้มาเขียนปฏิกิริยา redox นี่รวมกันได้เลยไหมครับไอ้ตรงนี้ ก็คืออิเล็กตรอนยังไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาของ reduction ต้องคูณเท่าไหร่ คูณ2เข้าไป นะครับทำอิเล็กตรอนให้เท่ากันพอคูณเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะมารวมกันได้ก็จะเป็น SN 2บวกบวกกับ 2Cr 3บวกไปเป็น SN 4บวกบวกกับ 2Cr 2บวก อันนี้ก็คือปฏิกิริยารีดอก โอเคเนาะ ขอพอดก่อนแป๊บหนึ่งขอพอดก่อน